พี่คะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว
ได้ข่าวเหรอคะนี่อุตส่าห์ปิดเงียบมาตลอดเลยนะคะว่าลูกสาม
ได้ข่าวมาค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเมามอยกันค่ะว่าคุณแม่ลูกสามแล้วท้องแตกแน่นอนเลยจริงไหมคะ
นี่ ดูเลยค่ะ
ว้า
ท้องสาม
ว
มีเด็กอยู่ในนี้ถึง3 คนนะคะก็ไม่แตกค่ะ
นี่นะคะ
นี่
เขาบอกว่าขอบบิกินี่แตกแน่นอนค่ะแม่
ใช่ค่ะอุ๊ยลงไปจะดีเหรอคะ ไม่แตกเนี่ยไม่มีข้างล่างนี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะให้ต่ำนิดหน่อย
ไม่มีเลยนะ อาบิจิโมะ
ข้างล่างนั่นคือรอยผ่าแล้วนะ
อาบิจิโมะ
นี่ดูใกล้ๆ
เขาบอกว่าสะโพกต้องแตกแน่เลยพี่อุ้ม
เออสะโพกค่ะแม่
โพกอะสะโพกสะโพก
อุ๊ยมันเป็นรอยกางเกงอะดิไม่แต
ไม่แตกยังไงก็ไม่
ก ไม่แตกค่ะนี่ค่ะคู่นี้เลยค่ะ
แตก
Booster Eve Oil นะคะตัว Booster นี่ค่ะก็จะเป็น whitening แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Eve Oil ก็คือแบบชุ่มชื้นมากๆนะคะเหมาะสำหรับคนท้องที่แบบท้องขยายแบบใหญ่ๆตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นแล้วมันผิวมันก็จะไม่แตกแค่นั้นเองแล้วตัวนี้ก็จะเป็น whitening นะคะพวกเห็นรอยดำพี่มีปะ เนี่ยรอยดำเส้นอย่างเงี้ย
ไอ้จริงอ่ะไม่มีตั้งแต่พี่อีฟท้องใหญ่แล้วนะอุ้มไม่เห็น
ใช่ เนี่ยค่ะไม่มีเส้นเลยคือเส้นแบบหายไปไวมากนะคะก็เป็นตัว
ใช่
whitening ตัวนี้แหละค่ะที่จะไปช่วยให้เมลานินน่ะมันทำงานลดลงนะคะก็ทำให้ผิวเราดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าแบบท้องแล้วก็ไปปล่อยช่างมันเถอะเส้นมันธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
มันช่วยได้แต่อาจจะไม่ได้ช่วย 100% แต่มันก็ดีขึ้นไม่ดำไปกว่าแบบไม่ดำไปกว่าเดิมอะค่ะเนี่ยเห็นไหมท้องมันก็จะดูแบบ
อืม จริงอันนี้แบบข่าวมากนะคะ
ใสๆเนียนๆนะคะแล้วก็ท้องไม่แตกด้วยตัวนี้ก็จะมีสารสกัดที่มันจะช่วยเรื่องลดรอยแตกลายนะคะแบบพวกรอยแผลเป็นอะไรเงี้ยค่ะก็จะดีขึ้นแม่ลูกสามก็ยังรอดนะคะ
รอดค่ะ
สี่นี้ก็เดี๋ยวต้องพักก่อนนะคะที่ถามกันมาว่าเมื่อไหร่จะสี่เมื่อไหร่จะสี่เนี่ยพักก่อนขอนอนก่อน
ขอนอนก่อน
ถ้าใครสนใจนะคะก็สอบถามตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะคู่กันใช้ดีมาก
เอ๊ะข้างหลังเขาใครคะ
ฮะ
เขาบอกว่าเขาอยากได้คนที่สี่อ่ะพี่อีฟคนนั้นน่ะ
ข้างหลัง คนนั้นน่าอยากที่สี่
ตกใจ
ข้างหลังไง